มื้อนี้พามาสูบปลาครับผม สูบปลาอยู่หนอง หนองอยู่นาครับผม นี่แหละครับ หนองเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ บ่รู้ว่าจะมีปลาบ่ เดี๋ยวฝนมานี่อาจจะบ่ได้กินครับผม สูบออกก่อนเลยครับ เดี๋ยวฝนมา ปลาจะไปเบิด สิยั่งบ่ครับ สิมีปลาให้บ่ โอ้ ปลา ปลาครับ กบ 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 โอ้ย กบ
ยันมันมาเข้าคออยู่
เอา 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 ปลาดุก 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 คุบแม่
เอาวิ่งขวดขึ้นเลยนะ ขวดกันคุ้มนี่ขึ้นเลย
ปลาดุกครับ ปลาดุก
นี่แล่นมาพี่ละ
เออ มันขึ้นไปพุ่นละ ขวดขี้ผักบุ้งออก เคลียร์ผักบุ้งน่ะ นี่มันสิอยู่เนี่ย ลงมานี่แล้วเนี่ย คันแม่นน่ะ หายพ่อเด้อ หายพ่อเด้อ นั่นๆ มันดิ้นน้ำนี่อยู่นี่ น้องปลารดครับ ปลารด โอ้ ยาย ยายมาเอาปลารดตัวนี้ดู
โอ้ย ตัวพ่อดอกยาย
ปลารดพี่น้อง ปลารด
โอ้ย เนี่ย
โอ้ย ทันพอดี อยู่ในหันละ กบมา
ไปทางไหน มันปันมัน
เอาเครื่องออก นั่นน่ะ ปลาตัวนึงน่ะ นี่ นั่นน่ะ สิเหยียบด้วย เห็นมันน่ะ ปลาดุกด้วยน่ะ นั่น ตัว พอย่างเหยียบไปเหยียบมา
ปลามาใส่นี่แม่ มันจะได้เอาน้ำออกอยู่ดินี่ โอ้โห
เอา สะครับ สะ สะ ดูดบ่ขึ้นก็สะเอา ว่าสิมีบ่ มีบ่นี่ นี่ นี่ นี่
นี่หยังเป่า
กบบ่ กบบ่
กบนั่นละ แต่มันอยู่ไสนะ
นี่ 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 นี่
หยิบได้ไหม นี่มันก็ได้
พุดหนาพี่น้อง กบครับ มีฮอดกบ นี่ครับ ปลาดุก2ตัวกบ1ตัว ปลารดอีกตัวนึงครับผม เปิดแล้วบ่ อ๋อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมครับขออนุญาตไปงมปลานะเพื่อนก่อน ปลาดุกปลาดุกปลาดุก พี่น้องปลาดุกอีกตัวนึงครับ เจ้าเหยียบมันทำผมกิน
บ่
เกือบเนาะเกือบเนาะ โอ้พี่น้อง เอาได้3แล้วครับ มีอีกบ่ รอดูครับรอดูอีก หอยเชอรี่ก็มีแต่หน่วยงามๆอ้วนๆครับผม